สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้กำลังใจแอดมินอยู่ตลอดเลยเนาะจ้ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางดาวโจนส์เนาะจ้ามาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะจ้าแต่มื้อนี้คืนวันที่ 7 เดือน 9 2564 แอดกะบ่รู้ว่าจะมา2ดาวคือเก่าบ่เนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนวันที่6เนาะจ้ะแอดให้ไปดาว VIP กับปกติเนาะแต่มาแค่ดาว VIP เนาะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางที่แอดให้ไปก็สามารถไปใส่ได้ทั้งรอบ VIP รอบปกติเนาะจ้ะก็รอบใดมากก็สามารถนำไปใส่ได้เหมือนเนาะจ้ะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะคืนวันที่ 7 แอดก็จะให้เป็นดาว VIP กับปกติไป2คือเก่าเนาะจ้ะถ้ามารอบใดก็เล่นรอบนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ในคืนวันที่6เนาะคืนวันที่6แอดให้เด่นที่7เนาะ7 9รูดวิ่งเนาะจ้ะผลที่ออกเนาะจ้ะรอบ VIP 107 กับ 38 เนาะ107 07 กับเขาตัวเน้นเนาะจ้ะ70 ตัวกลับเนาะ70 เด่นรูดวิ่ง 7 ส่วนเลขกำลังวันมา 1 มา 0เนาะจ้ะ ล่าง 38 38 นี่ก็คือรูดเนาะ สรุปกับเขาเด่น 7 รูดวิ่งเนาะจ้ะ70 70 ตัวเน้นก็ยินดีกับสายรูดวิ่งสายเจาะเนาะจ้ะก็พี่น้องท่านใดนำแนวทางไปแล้วท่านมีโชคมีลาภกะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะกะมาลุ้นต่อเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของวันที่7เนาะจ้ะคืนวันที่7เนาะ ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะรับชมอย่างมีสติเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ คืนวันที่ 7 เดือน 9 ดาวโจนส์ VIP กับปกติก็ให้ไป2ดาวคือเก่าแล้วเนาะจ้ะถ้ามารอบใดก็ สามารถนำไปเป็นแนวทางใดทั้ง2รอบเนาะจ้ะถ้ามารอบ VIP ก็เอาไปเป็นรอบ VIP ได้เนาะ ปกติก็ได้นะจ้ะก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเพราะว่าแต่เมื่อคืนนี้แอดก็ลืมบ่รู้เนาะจ้ะบ่แม่นว่าลืมดอกบ่รู้เนาะจ้ะว่าดาวจะออกจากดาวเนาะจ้ะเมื่อคืนนี้แอดก็บ่รู้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า คืนนี้แอดก็ให้ไป2ดาวคือเก่าเนาะจ้ะ2ดาวคือเก่า เด่นที่7กับ1 71รูดวิ่ง เลขกำลังวัน 6 กับ 4 2 1 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 72 74 78 77 10 11 15 18 สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของแอดเองเนาะ 72 11 77 10ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะเบิ่งในตารางวันเนาะจ้ะในตารางวันสามารถจับไปรูดไปวิ่งได้ หรือว่ามีตัวเลขในใจกะนำไปจับได้เนาะจับใส่ตัวเด่นที่แอดให้ก็ได้เนาะจ้ะก็จับคู่ในนี้เลยก็ได้เนาะถ้ามักถ้าชอบก็ลองวิเคราะห์พิจารณานำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะก็สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชค นอกจากที่สำคัญขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ